สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกมีรถสวยๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota New Fortuner นะคะ 2.4 ขับ 2 ค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับปี 2018 แท้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ที่สำคัญค่ะตัวนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ราคาจากปกติหน้าร้านเราจะเปิดขายกันอยู่ที่ 1,050,000 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทักเข้ามากับหยกนะคะหยกจะขายให้เพียงในราคา 1,030,000 บาทเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าประหยัดลงกันเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมรีวิวนะคะ ทั้งภายในและภายนอกนะคะสำหรับตัว Toyota New Fortuner 2.4 ขับ 2 คันนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมรีวิวนะคะหยกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หยกในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจังหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวโลโก้โตโยต้านะคะ ในส่วนของตัวเครื่องโดยสารเนี่ยหยกบอกได้เลยนะคะคันนี้ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ทางเรารับประกันได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่หยกบอกไปคันนี้จะได้เป็นรถมือเดียวนะคะ มาพร้อมกับเชื้อเพลิงดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ที่ 2,900 นะคะ 93 ซีซีนะคะ 150 แรงม้าค่ะ ตัวนี้นะคะตามสไตล์ดูรถมือสองเลยนะคะ ไม่มีควันขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะ ก็เดิมๆคานเดิมๆนะคะสีเดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวน็อตฝานี่นะคะ ก็คือสีเดิมเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นตัวกันความร้อนนะคะ ตัวนี้หมุดก็ยังเป็นหมุดเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีลอกอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญค่ะตัวสติกเกอร์นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คก็เดิมๆนะคะ ฟิล์มตะเข็บกระโปรงก็เดิมๆเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ จะเป็นไฟหน้า LED Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมกับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ ไปต่อกันที่ตัวยางนะคะคันนี้จะมาพร้อมกับเป็นตัวแม็กอลอยนะคะ ขอบ 20 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะคะคันนี้จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของกระจกนะคะจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวด้านข้างมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็ที่จับปิดเปิดนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบ smart keyless นะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆ ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นตัว wrap หลังคาดำมาด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะสำหรับคันนี้นะคะ สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในนะคะสำหรับคันนี้ค่ะภายในตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เดินมาพร้อมกับตัวด้ายสี น้ำตาลนะคะ เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้และก็ลูกค้าจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้สามารถปรับทิศทางได้ 6 ระดับเลยนะคะ มาต่อกันที่ กระจกนะคะคันนี้จะเป็นกระจกออโต้ไฟฟ้า4บานเลยนะคะ แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าเช่นกันค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัวจะมีเป็นด้ายนะคะถักมาพร้อมด้วยนะคะ แล้วก็ตัวด้านบนนะคะ จะแต่งเป็นลายไม้นะคะ ตัวนี้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Airbag นะคะใต้พวงมาลัยและที่สำคัญสำหรับคันนี้ค่ะ สามารถรับสายวางสายนะคะ เพิ่ม volume ลด volume ค่ะ สั่งการด้วยเสียงได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เดินทางไกลๆนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ สามารถใช้โทรศัพท์ใช้งานได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็มีมาพร้อมกับตัว Paddle Shift นะคะสับเกียร์เล่นเกียร์ค่ะ เรียกได้ว่าขับกันสนุกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวเกียร์นะเอ้ยขออภัยค่ะ ตัวไมล์นะคะสำหรับคันนี้จะไมล์จะอยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ แสนต้นๆเองนะคะสำหรับรถปี 2018 ก็คือไม่ได้น่าเกลียดมากนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คือทางเราเป็นรถมือเดียว แล้วก็เป็นรถเดิมรถบ้านนะคะ คือไว้ใจได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวหน้าจอนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นหน้าจอ Navigator แท้ออกศูนย์เลยนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว SD card นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของ SD card นะคะ ทางเราได้ถอดเก็บไว้ค่ะ แล้วก็พร้อมให้ลูกค้าในวันส่งมอบเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Air Digital นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเดินทางไกลๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์กันได้เลยนะคะ มี outlet อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถตรงคอนโซลนะคะ จะเป็นคอนโซลลายไม้ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดชอบทานกาแฟชอบดื่มน้ำระหว่างทางนะคะ ตัวนี้คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ และที่สำคัญมีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามสมรรถนะกันได้เลยนะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ยังมีเป็นตัวกันสะบัดกันลื่นไถลมาด้วยนะคะสำหรับหน้าฝนตรงนี้ค่ะ รับรองว่าขับขี่ปลอดภัยกันอย่างแน่นอนเลยนะคะและที่อย่างที่หยกบอกไปนะคะคันนี้น็อตเดิมๆแน่นอนนะคะ ให้ดูตรงซอกนี่นะคะ บานพับประตูรอยต่อนะคะ ก็คือน็อตสีเดิมนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะคะคันนี้เรียกได้ว่า แทบลูกค้าเก่าคือใช้งานดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ แล้วก็จะถักมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวนะคะ แล้วก็อย่างที่หยกบอกไปนะคะ จะได้เป็นตัวแอร์ดิจิตอลนะคะแอร์ราว3ตอน ในส่วนของผนังเนี่ยคือเกลี้ยงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยหยกให้ลูกค้าเห็นสภาพตามความเป็นจริงที่รถเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทางเรามีบริการ service ให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ จุดเด่นของเราคือเรามี ช่างชงนะคะ อยู่ที่เต็นท์เลย มีเป็นอู่อยู่ที่เต็นท์เลยนะคะ ตรงนี้มีปัญหาอะไรติดขัดอะไรทางเราพร้อมแก้ไขให้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะได้มาเป็นตัวพรม 6D มาด้วยนะคะ คือสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดเดินทางไกลๆนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นที่ชาร์จแบตมาด้วยนะคะ ทั้งแบตโทรศัพท์ แล้วก็จะเป็นแบตโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ ที่ไฟแรงสูงสุดถึง 220 โวลต์หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านกันได้เลยนะคะ อย่างที่หยกบอกไปนะคะ จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะคะ ซ้ายขวา ตัวไฟด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะเรียงเส้นกันมาแบบสวยๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้สำหรับเบาะแถวที่ 3 ลูกค้าสามารถพับเก็บขึ้นมาใช้งานก็ได้ หรือว่าจะพับลงก็ได้นะคะ วางของนะคะ คือได้หมดเลย ตัวนี้คือเรียกได้ว่าเหมาะเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้สำหรับครอบครัวใหญ่ตัวนี้คือตอบโจทย์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เดินทางไปไกลๆนะคะ มีคันนี้แค่คันเดียวก็ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันกันไปอีกเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่หยกบอกไปนะคะเนี่ยน็อตด้านหลังก็สีเดิมเช่นกันนะคะ สีเดิมโรงงานไม่มีรอยขูดไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันกันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะ จะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะสำหรับฝาด้านหลังนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ จะได้มาเป็นตัวกล้องหลังมาด้วยนะคะ ในส่วนเนี่ยแล้วก็จะสลักมาพร้อมกับตัวโลโก้ Fortuner นะคะ แล้วก็แต่งมาเป็นสีดำนะคะคือสวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าเก่าจะแต่งมาเป็นตัวสติกเกอร์หลอกมาด้วยนะคะ กับเครื่อง 2.8 นะคะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คือกว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะหยกขอฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันให้พิจารณานะคะ รับรองนะคะไม่เปลี่ยนใจแน่นอนคันนี้รถสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ที่อย่างที่บอกไปนะคะ จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้6ทิศทางทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะคะ ตัวนี้คือสะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะคอนโซลจะมาพร้อมกับเป็นคอนโซลสีดำนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวแอร์แบ็กนะคะ ฝั่งผู้โดยสารค่ะ แล้วก็ตรงช่องตรงนี้นะคะ เป็นหนังนะคะ ถักมาพร้อมกับด้ายสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ กดไปตรงช่องตรงนี้นะคะ จะมีเป็นช่องเก็บความเย็นได้นะคะ สามารถแช่น้ำแช่โค้กแช่เบียร์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเดินทางไกลๆนะคะ ตัวนี้คือแช่น้ำแช่โค้กกันเรียกได้ว่าสะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถ SUV 7 ที่นั่งนะคะหยกฝากคันนี้นะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ตัวนี้คือคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รถสวยรถมือเดียวนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาเป็นรถ SUV นะคะ 7 ที่นั่งค่ะทางเรานะคะ เป็นศูนย์รวมรถยนต์ SUV 7 ที่นั่งค่ะ มากที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีครบทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Pajero หรือว่า m ิ X นะคะ รวมไปถึง Toyota Fortuner ค่ะ เรามีให้เลือกมากกว่า 30 คันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว หน้ายักษ์หน้าแชมป์ตัว New Fortuner ค่ะ รวมไปถึงรุ่นล่าสุดอย่างตัว Legender นะคะ
อ๋อไม่ใช่ ที
เราก็มีอีกเช่นกันค่ะหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะต้องการหาเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ
่ไป เอาเบอร์ ให้ผมน่าจะพออยู่ เพราะว่าหัวเข้ามาเกิน
อย่างเช่นตัว Majesty หรือว่าเป็น Alphard นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ตรงนี้กำลังเป็นที่ต้องการในตลาดนะคะ ทางหยกก็มีอีกเช่นกันนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ขับรถไปนานๆแล้วต้องการเปลี่ยนรถกันนะคะ ทางเรายังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ เรียกได้ว่าให้ราคาดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ยุคน้ำมันแพงนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ รถติด หรือว่าจะเป็นพื้นที่เล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ รถอีโคคาร์เราก็มีนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ สามารถนัดวันมาดูนัดวันมาจองกับหยกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการนะคะ รับชมคลิปเต็มรีวิวคลิปรีวิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ สามารถติดตามหยกขายได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ Raweewan รถมือสองนะคะ หรือว่าจะอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ทุกวันนะคะ บางคันหยกไม่ได้รีวิว แต่ว่าหยกลงรายละเอียดรถนะคะ ติดตามหยกได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ Baiyok Bestcar Auto ค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์ ID เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ทางเราพร้อมยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์รถนะคะ หรือว่าการซื้อขายนะคะ add ไลน์ ID เข้ามาได้เลยนะคะ กับ 09096 101 5676 นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาหาหยกโดยตรงเลยนะคะ กับเบอร์ 0655495296 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หยกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ